เอาไป โอ้ยมาถ่ายไว้ถ่ายอย่าง ถ่าย
นี่ครับ เฮ้ยมาแล้วได้ไปโรงเรียนไหมเนี่ย
ฮะ
ได้ไปโรงเรียนไหม
ไม่ดูหนังเสร็จแล้วค่อยไป
อ๋อโอเค
Wow.
รอเพื่อนครับ สวัสดีครับยินดีทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง folkkus นะครับวันนี้ครับเราก็มาดูหนังอยู่ที่ SF Cinema ที่ ห้างสุนีนะครับผมมากับเพื่อนๆนี่ ทักทายกล้องหน่อยสิ โอ้ย <laughs> ตอนนี้ครับเราก็รอเพื่อนหนึ่งคนนั่นก็คือแบมบูนั่นเองเดี๋ยวขึ้นรูปให้แตง ตอนนี้เพื่อนก็กำลังมาครับเราก็รอไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปดูโรงครับว่าเราอยู่โรงไหนกัน ไม่ได้เลื่อนหรือว่าลิฟต์ดี เลื่อนเนาะ เอาเลื่อนกันแหละ ขึ้นถูกป่ะ เสียวอะ ว้าว
อย่ามันมีค่ะพี่หนู
คือแบบ สูงมากโอ้โห สูงอ่ะดูดิเพื่อนโอ้โห ว้า
เพื่อนก็จะเป็นลมชิบหายละ ชิบหายละ
ไหวไหม ไหวไหม
ไม่เป็นไรอะจูอ่ะ
อย่า
ดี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 มันสูงแล้วอะจูเฮ้ยมันสูงจังวะ
ใช่ สูงเอาอะไรมาไม่สูงอ่ะโอ้ยจะเป็นลม
โอ้สูงอ่ะ
เพื่อนถ้าเขาหล่นลงไปเท้าเขาหน่อยเด้อ
จับไว้ดีๆนะ เฮ้ยทำไมมันเสียวจังวะ
มันเลิกโอ้ยจะช็อกละ จะช็อกละ ช็อกหน่อยถ้าช็อกหน่อย
ความสุขที่ขาดกันไม่ได้
ตอนนี้เราก็เข้ามาในโรงแล้วเพื่อนๆ แล้วก็ขอตัวไปดูหนังกันเนาะ ว้าวออกมาแล้ว ไปห้องน้ำกันดีกว่า เป็นไงบ้าง
เพื่อนรู้อะไรว่าแม่มูเกี่ยวเดินเลยพี่
ข้างล่างนู่น แบบโอ้นี่เออว่ะไปทางไหนดีวะ
ไปทางนู้น
ทางนี้ทางนี้ อ่ะ นี่ครับคืออาหารที่เรากินในวันนี้กับ my friend
ว้าว
ขายจูบ้างขายแบบ ไอ้ของเนยนะของเนยขอหน่อยนะ ว้าวเนี่ย
อะไร
นี่โดนใจเลยเนี่ย
โดนใจสอง
นั่นก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์
อยากได้ถาดอย่างมันลืม มันลืม
กำลังถ่ายที่สอง
ทุ่มหนึ่งเปล่า กว่าจะได้หนีก็3 ทุ่มก็เลิกอ่ะ
เออก็จริง
ห้างปิดอีกเนาะ
อยากลองเลย น่าสน
ตอนนี้ครับเราก็จะเอานี่ครับให้เพื่อนหลังจากปัจฉิมนิเทศของเราเพื่อนๆไปดูคลิปเราได้ตรงนี้เนาะนี่เราจะปักไว้ปักไอไว้ ไว้ให้เพื่อนนะฮะนี่ ดูดิ เอาเข้าคลิปเลย
สวยอ่ะ
เราให้แล้วนี่สารต่อแล้วก็นี่ด้วย <coughs> ให้เพื่อนเขียนต่อนะครับแล้วก็จะปักคลิปเหมือนกันว่าเราทำฝึกเป็นชิปตอนไหน นี่ให้เพื่อนเขียนต่อเหมือนกัน มีอะไรให้ใครอ่ะ
บรรลือศักดิ์ต้องไปอ่านที่บ้านดีกว่า เอาหมาให้บรรลือศักดิ์นะคะ
Thank you ดูมา ขอบคุณครับ
อ่านที่บ้านดีกว่า ไปอ่านที่บ้านนะ
นึกขืน อ่านที่บ้านก็ได้
อ่านนี่แต่รูป
เฮ้ยตอนนี้ครับเราก็เข้ามาข้างในแล้วเห็นไหม
มันลือระวังนะ เขาจับไม่ทันนะ
แล้วเราก็มาอยู่ในสวนสัตว์อุบลแล้วเนาะ
เย้ ถ่ายได้แต่อย่าเอา
แสงอะอย่าได้แต่อย่าแรงนะ
แล้วลุงแสงเยอะเพราะว่ามันจะได้ขาวๆ มันสั้นไปต้องยาวๆ
บอกว่าใครอยู่ได้ไปส่ง
จังหวะนี้แบมบูต้องเดินแล้วใกล้แบมบูต้องไปส่งแบมบู
เอ้ย
เอามันไม่เอา
โอ้ยเสียว
ถ่ายวิดีโอ
ไปเลย
ไม่ถนัดไม่โทรศัพท์ข้างไม่แค่โทรศัพท์คน
ขอปั่นคนสุดท้ายแล้วกันเอาโทรศัพท์
ธรรมชาติ ที่ชูวันโอ้โห แข่งปั่นจักรยาน ครับ ฮึม ฮึม
โอ๊ย ใส่แมสดีกว่าปลอดภัยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยมาเลยสักนี่กิ่งไม้นะเพื่อนๆ
แล้วมันอารมณ์แม่เลยต้องสวยแล้วก็จังหวะเนี้ย
สวยๆหน่อย
ไม่
<laughs> ตามหลังเพื่อนครับ ไปกันเลย ทางซ้ายมือจะเด็กๆ
ไปแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใจเย็นนะ ปั่นสองมือก็ไม่แข็งอยู่แล้ว
แซงแล้วครับ แซงเข้ากลาง แล้วก็อยู่โซนเสือแล้วนะครับทุกท่านเห็นเปล่า ว้าว สิงโต
แล้วกดชัตเตอร์ให้ด้วย
ชัตเตอร์ตุ๊บ
เฮ้ยหน้าหน้าหน้า
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้วันนี้ครับเราอยู่พญาเสือโคร่งเสือสีขาว อู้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 
มันลื่นอะ ปั่นดีๆ
นี่ เห็นไหมพญาเสือขาวอยู่ด้านหลังเรา
มันออกมาแล้ว
เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นี่ นี่อุ้ย จะแพนกล้องหลังไปให้ดูนะ
ออกมาแล้ว
เห็นไหม
น้องอยากออกกล้องแหละ
ไปกันเถอะ นี่เบมบูหันมาหน่อยยิ้มแล้วถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย นี่เลยหนึ่งสองแชะ หนึ่งสองแชะแชะ สิงโตน้อย นี่ สวัสดีค่ะไม่นะ เออ
มันลือถ่ายให้หรอ นี่มันลือมันตลกเรื่องเลยลง
แม่สาวเฮดล็อก
เสือดาวที่ไหนไปบู
เสือโคร่ง ว้า เสือดาวสีส้มของเพื่อนเรา ดูเสือดาวนะเพื่อนๆ นี่ครับเขาทำอะไรทำหน้าขมักเขม้น
เหงื่อแตกแล้วเนี่ยปล่อยผม ไม่บอกเลยว่าจะถ่ายก็คือนั่งไม่สวยเวอร์
วันนี้คลิปยาวแน่นอนค่ะ ตัดไปเลย2 ชั่วโมง เหงื่อเยอะขนาด อะไร อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะมัน มันลือใส่เสื้อด้วยนะ เกิดมันลือใช่ไหม
อุ้ยมันเกิดพลอยนี่หว่า20อย่าลืมนะ
เท่าไหร่นะ
เวลาจัดแสดง20พฤษภาของพลอย
ตัวหนึ่งนะ
เราไม่มีรูปพลอยเลยพลอยส่งรูปมาให้หน่อย
ในกลุ่มไงเต็มเลย
โอ้ยไม่เอา มันลือจากเห็นไหมนายเป็นคนดีมาก
เนี่ยเราค่อยไปจอดถ่ายดีๆกัน
This
คือจะใช้มือเดียวก็ใช้ไม่ได้ไง
แบบนี้ให้แบมบูดีกว่า
สนุกอ่ะ
สนุกมากไหม
ไปก่อน
โอ้
ปลาเจียวใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้เราก็อยู่สวนนกแล้วนะครับเพื่อนๆ Birds Park
จะบอกให้ฟิล์มมันพูดด้วยนะฟิล์ม
เออไป
เปิดประตูมุบ
เขาบอกว่าตีนของตีนใหญ่
โอ้ยอาจุขลายตา เฮ้ยมันลือสัก
ไม่ถ่ายโอ๊ยไม่ถ่าย
โอ้โห
มาแล้ว นี่เรามาอยู่ใกล้นกยูงแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหม มานี่ลูก เฮ้ยสูงมาก เฮ้ยถ่ายรูปเลยถ่าย
เฮ้ยเดี๋ยวบรรลือยืนอยู่นู่นเดี๋ยวจะไปใกล้ๆเดี๋ยวมันก็จะหันไป มันจะไล่ตอดนะ
เฮ้ยฉันไม่ทำอะไรแกหรอกนะ เห็นไหม ว้าว สวยมากเลยดูสิ
อยากดูนกยูงสีขาวมันลำ
จอดไม่ใช่เหรอ ไปแล้ว เราไปดูลิงครับเวลาก็จะหมดแล้ว ฮึบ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  ฮึบ ไม่มี ฮู้ น้องเขาโกงมาแล้วเนาะ ปกติเนาะจะไม่ต้องมาอยู่แบบตามข้างบนนี้เนาะไต่ เห็นไหม ไม่ใครอยู่ไม่เป็นไรครับ เราลงไปดีกว่า เราเข้ากรงไปแล้ว น้องลิงอุรังอุตังของเรานั่นเอง เห็นไหม เฮ้ยแต่ท้อดีมากเลยเพื่อนๆดูเลยเห็นไหมเรานั่ง เล่งม้ากระดกกับ ลิงนะ เขามีป้ายด้วยเห็นไหม ว้าว เราก็จะไปกันต่อดีกว่านะให้ดูรอบหนึ่ง นี่ ไปกันดีกว่า มาได้เลย ไม่ถ่ายรูปเหรอ อุ้ยสวยอ่ะ โห เห็นไหมเป็นรูปลิง ไปแล้ว
พ่อใหญ่นักท่องเที่ยวใหญ่ เหนื่อยไหมถามถึง
คือต้องเอากล้องส่องทางไกลมาห้อยของ
โอ้โหหน้าขาวจั่วเลย
ไม่ปรับโฟกัสให้ <laughs> ต้องเลยครับระวังหน่อยสิจ๊ะ นี่เห็นไหม เห็นไหม รวมสัตว์เลยตรงเนี้ย ว้าว แต่รวมสัตว์ น่ารัก ไม่บีบไม่ได้ว่ะอ้าวตายตายตาย ไม่ยืนต่อล่ะนั่งทำไม โอ้ย ระวังนะจ๊ะ ลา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 
เอามาเจ๊
ให้เราก็ชมอยู่ส่วนธรรมชาติมาก ขึ้นเนินกับหิน
โอ้ยทำไมมัน
เฮ้ยทำไมตรงนี้สวยจัง
เหนื่อย ขึ้นเนินปะเนี่ย ขึ้นเนินแน่เลยโคตรเหนื่อย
นั่นสิ ทางลัด เซตใหญ่
ถ่ายตอนอ้าปากก็เหนื่อยนะ
<laughs> อะไรก็ถ่ายเก็บไว้ก่อน จริงๆเขาไม่โซนกด้วยนะแต่เรามาไม่ทัน
มันเหลือตอนไหนหน้าเขาหลุดเอาสติกเกอร์หน้าเขาไปแปะหน้ารูปดีๆเขาหน่อยนะ
อุ้ย อะไรนะ
ตอนไหนหน้าเขาหลุดอ่ะ เอาสติกเกอร์หน้าเขาที่มันรูปดีๆไปแปะเลยนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปหน้าทุกคนด้วย
ไม่เอาแบบนี้ดิ
เอาสวยๆดิเอารูปแบบสวยๆแล้วเผื่อมาตัดไง
ไม่ถ่ายลงสตอลงสตอไอจงไอจี
อ๋อ
เฟซบุ๊กอะไรเงี้ย
ได้
เอาตัดแค่หน้ามาแปะอะไรเงี้ย ออกใช่ปะ ถึงยังว่าเหนื่อยมากเลยนะ
ใช่แล้ว ไม่เห็นหน้าตัวเอง
นางงาม แล้วดูปั่นไฟมือโชว์
อุ้ยอุ้ย <laughs>
แล้วเราปั่นไฟมือโชว์ดูนะดูนะ
เส้นทางจักรยานตรงไป
ว้าย
เอ้ยเดี๋ยวก็เข้าป่า
ลงไปนั้นปะ เหนื่อยอ่ะ ฮัลโหล ถึงแล้ว เหมือนยางร้อน อยู่
อุ้ยสวยมากเลย เฮ้ยทริปเราก็จบแล้วนะเพื่อนๆ เอาเก็บ
เกือบ
คือ
เหนื่อยมากเลยค่ะมาความจริงไหมคะ
ตอนไหนดีอะ
ฉันต้องจอดให้
จอดฟิล์มกันอะ ตอนนี้ก็ปั่นเสร็จแล้วครับเรามาถามความเห็นแรกดีกว่าเหนื่อยไหมฮะ เร็ว
แต่มึงดิ
ใครก่อนเร็วๆทำดิ
เปิดให้หน่อย
เหนื่อยค่ะ
เปิดให้หน่อย
อ้าวขอโทษ
ความจริงใจ
หิวน้ำไหมคะ
เขายังขายของกินไหม ขายไหม
เขาปิดแล้ว
ฟิล์มซื้อ
โอ้ my god
ไปถามมาจูไป
อาจูเหนื่อยไหมฮะ
สุดๆค่ะ
อุ้ยเลือดหลุด
สุดจะเหนื่อย
พูดอะไรลูกแม่
สุดจะเหนื่อยเหนื่อยสุดๆ
<laughs> เหนื่อยไหม แล้วเราต้องถามทุกคนฮะเราจะกลับบ้านแล้วอันเนย
เหนื่อยมาก
อ่ะนานๆหน่อย
เหนื่อยมากเลย พอแล้ว
เฮ้ย
เอาฝาให้พี่กี้
สวยมากเลยนะภาพวันนี้
พอนะ
แล้ววันนี้ก็เหนื่อยแต่ว่าสนุกนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
อย่าเพิ่ง ปิดไปปิดด้านหน้า
เอ้า เฮ้ยมันสวยอะตรงเนี้ย
อะไร
ถ้าเพื่อนนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ไม่กระดิ่งคือมันเป็นเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
<laughs> แจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่คลิปหน้าของพวกเราแล้วก็
บ้านอยู่ทางไหน
เพื่อนๆที่ไปเรียนมหาลัยด้วยนะฮะ
พี่ผ่าน
ส่วนวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายแล้ว
บ้านอยู่ทางไหนบ้านอยู่ใกล้ๆตรงไปก็ ใกล้ๆเดี๋ยวตรงไป
บ๊ายบายอาจู
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โห อุ้ย ไม่ได้ถ่ายเก็บ behind the scene ไง